วิชาคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ สคศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามห้า นายคันชิตแสงเขียวครูกศนตำบล เนื้อหา ความหมายและความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรม จรรยาบรรณในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และความสำคัญการเรียนรู้เท่าทันสื่อ ความรับผิดชอบในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ กฎหมายเกี่ยวกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ความหมายและความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรม จริยธรรม แนวทางหรือกฎเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามเป็นลักษณะที่สังคมต้องการก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตน ผู้อื่นและสังคม คุณธรรม คือความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตจนเกิดจิตสำนึกความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตจนเกิดจิตสำนึกที่ดี เมื่อพูดถึงคุณธรรมย่อมหมายถึงความรวมถึงจริยธรรมด้วยเช่นกัน ความหมายและความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม ความสำคัญของจริยธรรม จริยธรรมนับว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ทุกคน ถ้าคนใดขาดจริยธรรมอาจมีผลร้ายต่อตนเองและสังคม สังคมที่มีคนขาดจริยธรรมมากย่อมเป็นสังคมที่วุ่นวายไร้ความสุข จริยธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตและสังคม มีส่วนสำคัญที่จะนำความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้ามาสู่สังคมนั้นๆ จรรยาบรรณในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และความสำคัญ ในยุคปัจจุบันนี้ สื่อและผู้นำเสนอสื่อถือว่ามีอิทธิพลต่อทัศนคติและการดำรงชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมาก กล่าวได้ว่า สื่อในสาขาต่างๆนั้น ทั้งหนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ ผลิตรายการออกมา อะไรออกมานั้น ล้วนมีอิทธิพลในการกำหนดแนวคิดทัศนคติของผู้คนในสังคม ให้เอ็นเอียงโน้มไปยังทิศทางต่างๆได้ บางอย่างแม้แรกๆคนอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ถ้าท้ายสื่อทุกวันก็เหมือนการสะกดจิต ไม่นานผู้คนก็จะค่อยๆเริ่มคล้อยตามไปโดยไม่รู้ตัว บางสื่อที่มีความไม่เป็นกลาง บางครั้งก็บิดเบียน หรือนำเสนอข้อมูลไปในทางทิศทางที่จะเอื้อประโยชน์ต่อพรรคพวกของตน ก็ใช้วิธีการนำเสนอข้อมูลในลักษณะที่เรียกว่าจับแพะชนแกะ คือนำข้อมูลที่ทำให้คนเกิดการทะเลาะกัน หรือบางครั้งก็แกล้งมาเสนอข้อมูลของใครบางคน ให้เด่นมากกว่า ผิดปกติ เพื่อที่จะให้คนนั้นหมั่นไส้หรือไม่พอใจทั้งนี้เพื่อประโยชน์สำหรับบางคนหรือบางกลุ่มที่ตนสนับสนุนอยู่ จรรยาบรรณในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และความสำคัญ จรรยาบรรณสื่อวิทยุและโทรทัศน์ หนึ่ง ไม่เสนอข้อมูลและภาพซึ่งรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นเท็จไม่ว่าลักษณะใดๆ สอง เสนอข้อมูลและภาพไร้สาระชวนให้หลงเชื่องมงาย สาม ภาษาที่ใช้ในการเสนอข้อมูลและการบรรยาย ภาพต้องสุภาพ ปราศจากความหมายในเชิงเหยียดหยามกระทบ กระเทือน เปรียบเปรยเสียดสี สี่ ไม่สอดแทรกความเห็นใดๆของตนลงในข้อมูล ห้า ไม่เสนอข้อมูลและภาพในเชิงดูหมิ่นเหยียดหยาม ลัทธิความเชื่อศาสนาใดๆ รู้เท่าทันสื่อ ใช้สื่ออย่างไรรู้ตัว สามารถตีความวิเคราะห์แยกแยะเนื้อหา สาระของสื่อ สามารถโต้ตอบกันอย่างมีสติ และรู้สามารถตั้งคำถามว่าสื่อถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ใช้สื่ออย่างตื่นตัว สามารถอธิบายหรือขยายความได้ว่า แทนที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวเราต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกโดยการแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติม เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เข้าถึงสื่อที่หลากหลาย และมีคุณภาพ รวมทั้งสามารถใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ มีส่วนร่วมที่พัฒนาสื่อให้ดีขึ้น รู้เท่าทันสื่อ ประโยชน์ของการรู้เท่าทันสื่อ หนึ่ง ตระหนักในความสำคัญของการเลือก การจัดสรรเวลาตนเอง ในการใช้สื่อ สอง รู้ทักษะการดูแบบวิพากษ์ สามารถวิเคราะห์และตั้งคำถามว่าสื่อผู้สร้างได้อย่างไร และควรเชื่อสื่อหรือไม่ สาม สามารถวิเคราะห์สื่อในเชิงสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม จนนำไปสู่การสร้างเวทีทางสังคม ความรับผิดชอบในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง หากแชทเพียงสองคนระหว่างเรื่องการพูด เพราะอีกฝ่ายสามารถจัดภาพหน้าจอไปแชร์ได้ซึ่งมักเป็นข่าวบ่อยๆ สอง ไม่ควรแชทหรือแชร์เรื่องไม่จริง หรือเรื่องดี ของคนอื่น ที่อาจกลายเป็นการดูหมิ่น ประมาทบุคคลอื่นได้ซึ่งมีข้อมูลที่แชร์ เป็นหลักฐานยืนยันการกระทำได้ เป็นหลักฐานยืนยันการกระทำได้อย่างดี สาม ใช้ความเชื่อที่ผิดๆตามกันงมงาย ขัดกับหลักวิชาการ ทำตามแล้วเกิดอันตราย บอกต่อๆกันไป โดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน หรือหาจะแชร์ ควรบอกที่มาคนอ่านจะได้ใช้วิจารณญาณ ดูเองว่าควรเชื่อถือและแชร์ต่อได้หรือไม่ กฎหมายเกี่ยวกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ พรบคอมพิวเตอร์คืออะไร พรบคอมพิวเตอร์คือ พระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำผิดที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ว่านี้ก็เป็นได้ทั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต รวมถึงระบบต่างๆ ที่ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันควบคุมการกระทำผิดที่จะเกิดขึ้นได้จากการใช้คอมพิวเตอร์ หากใครจะกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้ ก็จะต้องได้รับโทษตามที่พรบกำหนด ทำลายแก้ไขไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนของข้อมูล คอมพิวเตอร์ผู้อื่น มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โพสต์ข้อมูลที่บิดเบียน หรือปลอม จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ฝากในร้าน เฟซบุ๊ก หรือ อินสตาแกรม ถือเป็นสแปม มีโทษปรับ สองแสน บาท ส่ง เอส เอ็ม เอส โฆษณาโดยไม่รับความยินยอม จะต้องกำหนดให้ผู้รับสามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท การแก้เปลี่ยนแปลงทำให้การแก้เปลี่ยนแปลงทำให้ระบบการทำงานไม่ปกติ ทำให้บาดเจ็บ ทรัพย์สินเสียหาย โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท การโพสต์ภาพของผู้อื่นที่เกิดจากการสร้างตัดต่อหรือดัดแปลง ที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น เกลียดชัง มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท การโพสต์ด่าว่าผู้อื่น หากไม่มีข้อมูลจริงหรือตัดต่อ ผู้ถูกกล่าวหาสามารถเอาผิดผู้โพสต์ได้ และมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท ก็ฝากให้นักศึกษาทุกคนนะครับดูคลิปและติดตามในคลิปต่อไป